ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะที่ท่านเลขาธิการอยากให้มาพูดคุยนะคะก็ เริ่มจากผลการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ผ่านมานะคะจากที่ทราบมานะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยระยะเวลาที่ท่านบอกนะคะว่า <coughs> เรามีเวลาระยะเวลาในการที่บริหารจัดการอยู่ที่ไม่ถึงห้าเดือนด้วยซ้ำไปนะคะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แต่ก็จะขอชื่นชมทุกท่านนะคะท่านผอ.เขตทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.เขตที่ยังอยู่นะเขตเดิมหรือว่าท่านอาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนเขตไปนะคะค่ะก็อย่างที่ท่านเลขาธิการได้ได้บอกไว้เริ่มแรกนะคะว่า คือถามว่าในส่วนของผลการเบิกจ่ายตรงนี้ท่านเห็นไหมคะว่าเราเบิกจ่ายได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ไม่แค่จุดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นใกล้ถึงร้อยแล้วค่ะนะคะ นะคะท่านท่านเลขาบอกว่าสพฐ.เองโดยเฉพาะสำนักคลังนะคะหรือน้องๆของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการเบิกจ่ายได้ขนาดนี้นะคะ นั่นเป็นผลงานของท่านผอ.เขตท่านรองนะคะท่านผอ.กลุ่มนะคะแล้วก็บุคลากรในเขตของท่านทุกท่านนะคะก็เมื่อเช้าท่านตบมือให้หลายหลายท่านไปแล้วตอนนี้ท่านตบมือให้ท่านให้ตัวท่านเองก่อนนะคะ ตบให้ดังๆเลยค่ะนะคะ คือเมื่อ ท่านอาจจะโยกย้ายไปอยู่เขตใหม่หรือท่านอาจจะอยู่เขตเดิมนะคะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมีผลการเบิกจ่ายให้ท่านเห็นว่าเขตของท่านมีผลการเบิกจ่ายเป็นอย่างไรนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะเราได้รับงบประมาณอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะคะเราก็เบิกจ่ายไปได้เกือบหมดนะคะอย่างที่บอกไป เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีหน้าท่านเลขาเองคาดหวังว่าจะไม่มีงบประมาณตกหรือพับไปเราอาจจะได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือมากกว่านั้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ค่ะในเรื่องของผลการเบิกจ่ายตัวนี้นะคะก็ โยงมาถึงของปีงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในเรื่องของการเบิกในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะในปีนี้สพฐ.ได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นมานะคะ จากเดิมนะคะก็เพิ่มมาเป็น สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็น หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเลย ท่านเห็นไหมคะว่างบประมาณของเราได้รับจัดสรรเยอะมากนะคะ ค่ะก็ในส่วนของปีนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของความล่าช้าของงบประมาณนะคะทางสำนักคลังเองนะคะก็ได้รับ หนังสือนะคะจากสำนักงบประมาณนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณหรือกรมบัญชีกลางนะคะในเรื่องของมาตรการการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะทางเราเองนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้านะคะเราก็เลยทำหนังสือเพิ่งจะสดๆร้อนๆเองนะคะเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะเป็นเรื่องของมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะให้แจ้งไปยังทุกท่านให้ทราบนะคะ ค่ะขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะในหนังสือนะคะเราก็กำหนดไปว่าให้สอดคล้องกับมาตรการนะคะที่กำหนดไว้นะคะตามหนังสือที่กรมบัญชีกลางแล้วก็สำนักคณะรัฐมนตรีนะคะก็ในส่วนของงบลงทุนนะคะก็เขาบอกว่าถ้าสิ้นปีงบประมาณไปแล้วเนี่ยให้เราเบิกจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในงบรายจ่ายประจำก็เก้าสิบแปดในภาพรวมทั้งหมดเก้าสิบสี่เราทำได้สูงกว่าที่ผ่านมาเราทำได้สูงกว่านะคะโดยไตรมาสที่หนึ่งนะคะก็ให้เราเบิกจ่าย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็รายจ่ายประจำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในภาพรวม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คาดหวังว่าในส่วนที่เราจัดสรรไปนะคะในไตรมาสที่หนึ่งสิ้นเดือนธันวาหรือสิ้นปีนี้เราจะมีผลการเบิกจ่ายที่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะ ส่วนถามว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะเราก็จะมีการติดตามอย่างที่ท่านเลขาบอกนะคะว่าทางสำนักคลังเองนะคะจะมีการจัดทำโปรแกรมนะคะเป็นเรื่องของการติดตามงบประมาณนะคะเรากำลังเร่งทำแล้วถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปขยายผลด้วยการที่ว่าจะไปให้ความรู้แล้วก็ สอนให้บุคลากรในด้านเกี่ยวกับการที่จะลงตรงนี้นะคะที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะว่าจะลงอย่างไรลงข้อมูลอย่างไรแล้วก็จะใช้ใช้อย่างไรสามารถที่จะต้องติดตามกันได้นะคะแล้วก็ไปขยายผลให้กับโรงเรียนต่อไปนะคะในส่วนของการเร่งรัดนะคะก็ในส่วนของไตรมาสที่หนึ่งอะค่ะในไตรมาสที่หนึ่งเขาก็บอกไว้ว่าให้เราเบิกจ่ายได้ตามที่ แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ในส่วนของเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีเมื่อปีที่ผ่านมานะคะเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีนะคะเราก็ได้กันเอาไว้ก็ทำ พี โอ นะคะหรือว่ากันไว้เป็นเบิกเหลื่อมปีแล้วก็ในส่วนของรายการ ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ คือการกันแบบไม่มีหนี้ ที่ผ่านมานะคะการกันไม่มีหนี้นะคะทางสำนักคลังเองเราทำเป็นเกือบหมื่นรายการ แต่ปีที่ผ่านมานะคะเราเหลือแค่เจ็ดร้อยกว่ารายการทำไมเหลือแค่เจ็ดร้อยทราบไหมคะพอทุกท่านก่อนนี้ผูกพันได้ทำ พี โอ ได้ได้แล้วก็เบิกจ่ายได้เกือบหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินข้ามปีงบประมาณซึ่งพอมาเป็น พี โอ ไปแล้วเนี่ยมาเป็น ซี เอ็กซ์ ไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอะค่ะเร่งเบิกจ่ายงบประมาณนะคะตามวิธีการงบประมาณเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในหกเดือนถัดมาก็คือสามสิบมีนาเอ้ยสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยต้องเบิกจ่ายให้เสร็จสิ้นนะคะแต่ถ้าท่านยังเบิกจ่ายไม่ทันเพราะว่าการบริหารจัดการยังไม่สิ้นสุดของงวดของสัญญานะคะทางสำนักคลังเองเนี่ยก็จะลิสต์ พี โอ หรือเรียกว่าเรียกรายงานในระบบ พี โอ ทั้งหมดนะคะในจากข้อมูลในระบบ จี เอฟ เอ็ม เอส นะคะเพื่อยกยอดการเบิกจ่ายของท่าน แต่ว่าหกเดือนหลังคือสามสิบกันยาหกแปดถ้าท่านเบิกจ่ายไม่ทัน ตรงนี้นะคะงบประมาณของท่านจะตกพับไปอาจจะต้องเป็นความเสี่ยงที่ท่านจะต้องมาตั้งชี้แจงให้กับเรานะคะแต่ก่อนที่ท่านจะต้องมาชี้แจงเนี่ยเดี๋ยวทางคลังเรานะคะมีหนังสือแจ้งไปแล้วว่าให้ท่านนะคะท่านทั้งท่านผู้อำนวยการเก่าและใหม่อยู่เขตเดิมหรือเขตเก่าก็แล้วแต่นะคะเขตใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะต้อง ทำงานเชิงรุกอย่างที่ท่านผู้บริหารทั้งหมดว่ามานะคะท่านจะต้องลุกไปดูแล้วว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนทำไมถึงยังไม่เบิกจ่ายหรือว่าติดขัดปัญหาใดๆนะคะท่านก็สอบถามมายังสำนักคลังเราได้นะคะอย่างที่ท่านเลขาว่านะคะเราทำงานเป็นวันทีมในสปททั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะเราก็พร้อมที่จะช่วย แก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ค่ะขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะอีกสไลด์หนึ่งนะคะ โอเคค่ะก็ในส่วนตรงนี้ นะคะก็จะมีในเรื่องของขออนุญาตในเรื่องของงบประมาณหกแปดนะคะที่จะผูกพันไปหกเก้านะคะในปีนี้นะคะก็ได้รับข้อมูลจากทางสนผ.มาแต่ไม่ทราบว่า เดี๋ยวท่านต้องกลับไปดูนะคะว่าเจ็ดสิบแปดรายการที่เป็นเงินถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กว่าล้านบาทเนี่ยซึ่งเป็นงบรายการงบลงทุนและก่อสร้างนะคะว่าเจ็ดสิบแปดรายการเนี่ยมีของพวกท่านบ้างไหมนะคะถ้ามีถ้ากรณีที่ว่าเป็นงบประมาณหกแปดท่านจะทำผูกพันไปยังหกเก้าท่านจะทำอย่างไร เรียนให้ทราบว่าขั้นตอนกระบวนการตรงนี้นะคะมีขั้นตอนเยอะมากนะคะในขั้นตอนเยอะคือทั้งในส่วนกลางเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสนผ.สำนักแผนนะคะแล้วก็สำนักการคลังหรือที่ท่านพัฒนาบอกว่าสคสส่งความสุขนะคะก็จะมีไปนะคะว่าแล้วก็รวมถึงในส่วนของกองแบบของสำนักหน่วยการด้วยนะคะก็จะต้องมาช่วยกันทำตรงนี้หลังจากที่ว่าท่านได้รับท่านทราบแล้วว่าในพรบนะคะท่านได้งบประมาณตรงนี้ไปนะคะได้รับหลังจากที่สนผ.แจ้งจัดสรรไปแล้วแล้วก็รวมถึงคลังโอนงวดไปแล้วเนี่ยถ้าท่านได้งบประมาณผูกพันสองปีในกรณีที่เป็นแบบมาตรฐานท่านสามารถดำเนินการเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้เลยนะคะแล้วก็ท่านสามารถลงนามในสัญญานะคะแล้วก็สามารถที่จะทำ พี โอ การเงินไม่เบิกเหลื่อมปีได้เลยนะคะส่วนถ้ามันเป็นอาคารพิเศษนะคะถ้าวงเงินราคา ไม่เกินวงเงินเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ดำเนินการนะคะ ไม่เกินวงเงินเนี่ยท่านสามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้นะคะแต่ก่อนที่ท่านจะลงนามสัญญาเนี่ยค่ะท่านต้องส่งข้อมูลมายังสนผ.เพื่อให้สนผ.ส่งมายังสำนักคลังตรวจขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็สำนักคลังก็จะต้องส่งไปที่สำนักอำนวยการเพื่อให้ดูว่ารูปแบบรายการของท่านถูกต้องหรือไม่นะคะแล้วถ้าเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ท่านลงนามสัญญานะคะแต่ถ้าในกรณีที่วงเงินเกินกว่างบประมาณที่ท่านได้รับจัดสรรไปนะคะท่านจะต้องทำความตกลงนะคะในรูปแบบของรายละเอียดนะคะกับสำนักงบประมาณก่อนโดยท่านจะต้องส่งมาที่สำนักแผนนะคะสำนักแผนให้ความเห็นชอบว่าราคาตรงนี้เหมาะสมหรือไม่ก็ต้องส่งมาให้กับสำนักหน่วยการดูอีกนะคะว่าแบบเหมาะสมกันหรือเปล่ากับราคานะคะแล้วเมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปให้ท่านดำเนินการจัดซื้อจ้างแต่ท่านก็ยังลงนามสัญญาไม่ได้นะคะเพราะว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่ท่านต้องส่งมาให้ทางสนผ.อีกรอบนึงเพื่อที่จะทำเรื่องตกลงไปยังสำนักงบประมาณนะคะในเรื่องตรงนี้เราก็ขอความเห็นชอบจากท่านรัฐมนตรีด้วยท่านเห็นไหมคะว่ากระบวนการตรงนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทั้งหมดนะคะที่กล่าวไปเจ็ดสิบแปดรายการท่านกลับไปดูด้วยนะคะว่าท่านได้รับจัดสรรงบประมาณในเรื่องของค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างตรงนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องฝ่ายอีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องของเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะโดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะโดยสำนักการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่สาม ปกติแล้วนะคะในปีนี้กองกฎหมายที่เก้าเป็นผู้ตรวจเรานะคะเขาก็จะเริ่มทยอยลงตรวจพื้นที่แล้วก็โรงเรียนในสังกัดของเราละแต่ปีนี้มีกองกฎหมายที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวข้องอย่างไรท่านทราบไหมคะ เนื่องจากว่ามี สี่ร้อย กว่าโรงเรียนนะคะมี สี่ร้อย กว่าโรงเรียนเนี่ยมีหนังสือแจ้งไปยังสตงหน่วยที่เก้าเนี้ยว่ามีการใช้เงินผิดประเภทนะคะผิดประเภทแต่เรายังไม่ทราบว่ามีโรงเรียนใดบ้างนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาให้เราทราบแต่เขาขอเข้ามาพูดคุยกับเราก่อนในวันนั้นก็จะมีท่านเลขาธิการเป็นประธานนะคะก็จะมีรองท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะเข้ามาพูดคุยกับเราด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้เขาก็เลยบอกมาว่าจากข้อสันนิษฐานแล้วเนี่ยคาดว่า ทางเราจะใช้เงินผิดประเภทจริงๆเพราะว่าจากที่เขาลองสุ่มดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราใช้เงินผิดประเภท เงินผิดประเภทอย่างไรบ้างท่านทราบไหมคะที่เขายกตัวอย่างมาเอาเงินอุดหนุนรายหัวนะคะที่โรงเรียนนะคะจัดสรรไปที่เราจัดสรรไปให้นักเรียนอ่ะ เอาไปจำ เอาไปจัดกิจกรรมวันเกษียณอายุที่ผ่านมานะคะในเรื่องของการจัดซื้อวัสดุการทำหนังสือที่ระลึกหรือการไปจัดตกแต่งสถานที่ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้ทางเขาก็เลยส่งสัญญาณมาว่าเป็นไปได้ไหมสพฐเองนะคะก็จะมีทาง พี่ปัทมาหน่วยตรวจสอบภายในแล้วก็จะมีทางเขตพื้นที่อะค่ะก็ให้เราอะค่ะ แจ้งไปทางเขตพื้นที่ให้เราอะค่ะช่วยกันลงไปสุ่มตรวจดูก่อนว่าโรงเรียนของเรานะคะว่าเป็นไปตามที่ เขาได้แจ้งมาไหมในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินงบประมาณตรงนั้นถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆนะคะจะแก้ไขถูกต้องก็เริ่มก็แก้ก่อนที่เขาจะลงไปตรวจนะคะในสิ่งตัวนี้แล้วเขาก็ยังบอกมาอีกว่าในปีนี้นะคะเขาจะตรวจในเรื่องของเงินอุดหนุน รายหัวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเขาจะลงทุกโรงเรียนนะคะที่เป็นไปได้นะคะโดยเฉพาะโรงเรียนในสังกัดของเราที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ คือสตงนะคะเขาจะมีกฎหมายที่เขาสามารถเรียกเรียกดูข้อมูลของเราได้ตลอดเวลาโดยเขาเรียกดูจากระบบ จี เอฟ เอ็ม เอ เอส ที่ทางเรานะคะที่โอนจัดสรรไปแล้วไปอยู่ยังเขตพื้นที่และโรงเรียนนะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็อย่างที่ว่านะคะเงินอุดหนุนรายหัวใช้ได้สองปีที่ไม่ว่าท่านรองพัฒนาท่านเลขาหรือว่าท่านผู้ช่วยพูดไปเมื่อสักครู่นะคะเงินอุดหนุนเราใช้ได้สองปีสองปีงบประมาณนะคะคำว่าสองปีแตกต่างจากสองปีงบประมาณ จะมีรอบจะมีในช่วงที่เมื่อสักครู่ที่ท่านพัฒนาให้ดูว่า เราโอนไปเมื่อวันที่ของปีงบประมาณ ยี่สิบห้าตุลาหกเจ็ดท่านว่าเป็นปีงบประมาณใดคะ เดี๋ยวตอบได้ท่านเลยค่ะให้รางวัลโอนไปเมื่อยี่สิบห้าตุลาหกเจ็ดท่านว่าเป็นของปีงบประมาณใด ท่านเลยค่ะปีไหนคะ เราโอนเงินอุดหนุนไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าเงินตัวนี้เป็นเงินงบประมาณของปีใด ใช่ค่ะเพราะว่าปีงบประมาณเริ่มจากหนึ่งตุลาหกแปดนะคะ หกเจ็ดนะคะเป็นปีงบประมาณหกแปดซึ่งตรงนี้นะคะใช้ได้สองปีก็จะไปหมดของวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแต่ในขณะเดียวกันค่ะเมื่อสักครู่ที่ท่านรองพัฒนาบอกว่าจะมีเงินก่อนหน้านั้นจะมีเงินโอนไปในช่วงของกลางเดือนกันยาก้อนหนึ่ง แต่ว่ากันยายนอยู่ในช่วงของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านว่าตรงนั้นโอนไปในใน อยู่ในปีงบประมาณใด โอนไปมาว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ไหมคะท่าน ยี่สิบ กันยาประมาณนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนี้จะอยู่ในปีงบประมาณ หกเจ็ด นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วท่านคิดว่าระยะห่างกันแค่ สิบ กว่าวัน ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ สอง ปีงบประมาณเท่ากันนะคะ ในตรงเงินก้อนแรกนะคะ ที่โอนไปวันที่ ยี่สิบ กว่าของกันยา หกเจ็ด เนี่ย การใช้เงินงบประมาณนะคะ ก็จะใช้ได้แค่ สามสิบ กันยานะคะ ของปีงบประมาณ หกเก้า เท่านั้น นะคะ ตัวนี้แหละค่ะ ในสิ่งของการใช้จ่ายเงินอุดหนุนรายหัวตรงนี้ทางสตงเองนะคะ ก็ได้เพ่งเล็งกับเรามากเลย เพราะว่าเขาตรวจมาจากในระบบแล้วว่า ปรากฏว่าเงินของเรานะคะ ไปกองอยู่ที่ว่าเกินอยู่เป็นพันๆล้านถึง สองพัน ล้านบาทนะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาสุ่มเจอว่าเงินของเราเนี่ยเกินระยะเวลา สอง ปีแล้วเนี่ย เขาจะดูดเงินกลับทันทีนะคะ ดูดเงินอย่างเดียวไม่เป็นไร แต่ว่าเขาจะให้เราชี้แจง อันนี้มันก็จะเป็นปัญหานะคะ ว่าทำไมเราจะต้องชี้แจงและเหตุผลใดๆที่เราไม่ส่งเงินงบประมาณตรงนี้คืนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นจะไปทำบุญกันไม่ได้ เพราะว่าเหมือนเมื่อข่มขู่ยังไงใช่ไหมคะท่าน คือคืออยากให้ทราบว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกท่านนะคะให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินประมาณ ทั้งในเขตพื้นที่เอง แล้วก็โรงเรียนในสังกัดของท่านเองนะคะ ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีอยู่ถึง สองหมื่นเก้าพัน โรง ซึ่งจะเป็นโรงเรียนที่ว่า เป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ที่เป็นที่ท่านดูแล หรือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกจ่ายเอง แต่ว่าท่านก็ต้องให้ความเข้าใจในเรื่องของระเบียบตรงนี้กับเขาด้วยนะคะค่ะในในที่ท่านเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นผลการเบิกจ่ายงบประมาณนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในภาพรวมของอันแรกนะคะ ก็จะเป็นผลการจะใช้จ่ายงบประมาณของเงินใช้จ่ายทุกมันทุกงบรายจ่ายนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของงบลงทุนนะคะ ในส่วนของการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ ในเรื่องของงบรายจ่ายนะคะ ก็ถ้าท่านลองสแกนดู ท่านจะเห็นว่าจะมีเขตอยู่นะคะ ที่ว่าได้ทำได้เบิกจ่ายได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีสปปนครสวรรค์เขตสาม อยู่ไหมคะ สงสัยไม่อยู่แล้วค่ะท่านมีผลการเบิกจ่ายเป็นอันดับหนึ่งในภาพรวมนะคะ ก็ปีหน้าปีหน้าก็อยากให้ท่านมีผลการเบิกจ่ายที่คงลำดับไว้นะคะ อย่าให้ตกลำดับนะคะ ในส่วนของผลการเบิกจ่ายงบลงทุนนะคะ มีการเบิกจ่ายนะคะ ที่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยอยู่ที่ถึง เจ็ดสิบสอง เขตนะคะ เบิกจ่ายหมดเลย แต่ว่ามีที่เก่งมากอยู่ สิบแปด เขตนะคะ ไม่มีงบประมาณเหลือเลย หรือว่ามีแล้วส่งคืนให้ส่วนกลางเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ที่ สิบแปด เขต ท่านลองไปส่องดู ซึ่งท่านไม่สามารถ คือท่านนะคะ สามารถทำให้งบประมาณของเราไม่ถูกพับไปตามกฎหมาย ท่านบริหารจัดการงบประมาณได้ดีมาก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คาดหวังว่าท่านคงลำดับของ คงลำดับของการเบิกจ่ายงบประมาณที่มีลำดับสูงท่านดูจากถ้าท่านสแกนแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าเขตที่อยู่ด้านบนนะคะจะมีผลเบิกจ่ายที่สูงท่านอย่าพยายามลงไปอยู่ด้านล่างเพราะจะมีผลการเบิกจ่ายที่ต่ำท่านเลขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัดด้วยใช่ไหมคะท่านเป็นตัวชี้วัดของการปฏิบัติงานในเรื่องของการจัดสรรงบบริหารสำนักงานแล้วก็การประเมินผลของท่านผู้บริหารเขตด้วยว่าท่านจะได้รับเปอร์เซ็นต์เงินเดือนมากน้อยแค่ไหนหรือท่านจะมีศักยภาพแค่ไหนก็ขึ้นอยู่การบริหารงบประมาณด้วยเพราะว่าทั้งท่านเลขาเองท่านรองพัฒนาเองหรือท่านผู้บริหารส่วนกลางสปท.แล้วก็รวมถึงท่านรัฐมนตรีเองนะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของสำนักคลังนะคะก็อย่างที่ว่านะคะสคสส่งความสุขแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ส่งความสุขหรือเปล่าดูแต่ละท่านสีหน้า คิ้วขมวดกันเลยอะค่ะค่ะก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็ ท่านท่านเลขาจะขึ้นสรุปอีกไหมคะท่าน ไม่สรุปแล้วใช่ไหมคะค่ะก็ในส่วนของสำนักคลังนะคะในเรื่องของงบประมาณนะคะก็ในเบื้องต้นเพราะว่ายังเป็นช่วงของต้นปีงบประมาณเราอาจจะพูดคุยแค่นี้ก่อนนะคะแต่ว่าเชื่อว่าในระยะเวลาถัดไปเนี่ยทางสำนักคลังเองนะคะก็จะลงพื้นที่ในการที่ติดต่อหรือว่าการเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อให้งบประมาณของเรานะคะไม่ถูกพับหรือตกไปตามผลของกฎหมายนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ ทุกคนแบบว่าคิ้วขมวดหมดเลยไม่มีใครกล้าเถียงใดๆท่านได้มีอะไรสงสัยถามได้นะคะเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่ท่านพัฒนาบอกไว้ในเรื่องของการจ้างเหมาบริการนะคะ
ถ้าไม่มีก็นั่นในเรื่อง คำพูด
ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณหรือในเรื่องของเงินอุดหนุนหรือว่าข้อสังเกตที่สตงจะเข้าตรวจท่านนะคะท่านสามารถสอบถามได้นะคะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ